สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ อันนี้ก็เป็นทำบุญนะคะ ก็จะไปวัดทำบุญนะคะ เขาเรียกว่าบุญเดือนเก้าบ่ห่อข้าวประดับดินนะคะ นี่นะคะ ก็เตรียมของไปวัดนะ ถุงนี้ก็จะให้ อะไรนะที่เอาไปรวมกันนะคะ ห่อห่อแบบนี้นะคะ ซื้อพวกขนมกับคงกับข้าวนะคะ ใส่ไปในถุงนี้นะคะ ค่ะ ก็จะไปเรียงกันที่บรรพบุรุษเราชอบนะคะ ชอบกินกับคงกับข้าวน้ำนะคะ ใส่เข้าไปด้านในนะคะ ป่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปวัดกันวันนี้ นี่คนก็ทยอยลงไปวัด
แกว่าเลขออกหกแปดเขามาซื้อแล้ว
<laughs> โน่น พูดไปถึงฝั่งลาวแล้ว โอ้ยไม่เจอคนนี้นานแล้ว พอฟื้นสวัสดีค่ะ นี่
จ้า
นี่พอฟื้นก็มานะคะ โอ้
ไปทำบุญใส่บาตร
รถคู่ใจจ้ะวันนี้วันอะไรนะพ่อฟื้น
เขาว่าวันอ่าวัน
วันอะไรนะ
สิบสี่ค่ำแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าเป็นห่อข้าวประดับดินด้วยเนาะ
เดือน ห่อจ้านั่นแหละนั่นแหละห่อข้าวประดับดิน
เดือนเก้าห่อข้าวประดับดินเดือนสิบห่อข้าวสาก
เดือนสิบห่อข้าวสาก
เดือนสิบเอ็ดออกพรรษา
โอเค
อืม
นี่น้องอ้อก็มา อาชิก็มา โอ้ยหล่อจังวันนี้โอ้ยเดี๋ยวก่อน วันนี้มีแต่คนแต่งตัวสวยๆ แอดมินอ้อนะคะ แอดอ้อแต่งตัวสวยเลย นี่ใส่ผ้าถุง ใส่ด้วย แอดเบน แอดเบนสวัสดีจ้า แต่งตัวสวยเลย
จะมาช่วยหั่นโต๊ะ
จ้า
วางของ
โอ้ยหน้าตาก็สวย ยายสมควรก็สวย สวัสดีค่ะ
ค่ะสาว
มีแต่คนงามๆ
ใส่บาตรแล้วนะ
ยังไม่ได้ใส่เลย เดี๋ยวไปใส่ก่อน เดี๋ยวเราก็ไปวางด้วยกันแล้วก็เขียนชื่อบรรพบุรุษของเราใส่เข้าไปด้านในนะคะ อุทิศให้ใครบ้าง แม่งผู้ติดโต้เลยใต้คอนะ
สิเลอ
หมอตุ้ยเอาออกให้หน่อยโตเลยก็ตอดแกอีก หันช้าๆหันไป
เอออยู่ไหน
หันไป หันไปอยู่ใต้คอน่ะ
นี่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 
แล้ว
ไปเด้อไปทางไปทางมันเด้อ
นั่นละคือเสียงดังแรงฤทธิ์แท้ อ่ะยิ้ม อย่าเข้ากล้องกับเขาอ่ะถ่ายรูปแก๊ก
ถ่ายรูปถ่ายรูปเร็ว
ถ่ายเป็นไหม โอ้ย เอาไปเป็นลูกสาวซะ เอาไปเป็นลูกสะใภ้ซะน่ะ
ไม่ได้ว่ามันไม่ได้เน็ต ดินอยู่เฮือนจังละได้เน็ต
นอนค่ะแม่พีก็มาแล้ว ใส่บาตรน้องพลอย
ปานบางเฮือนเนี่ยเด้อ
จ้าจ้าไปเด้อ
โอ้ยแต่ตัวตัวสวยจังเลย สวยมากเลยนะ โอ้โหสวยมากเลย สวยมาก
หูจักจะนะหูจักอยู่น้ำมีคนที่ อืม ยายลองก็มา
เออเอาไปถวายเป็นน้ำเสียวไป
คนแต่ละลอย
นั่นละ
เออ
เออ
ไปกับผู้สาวเนาะ
อืม <laughs> ปะ
คนละมากกับผู้สาวเลย
อืมปะไปเถอะปะดู
อืม ไป
ไม่มีที่นั่งเลยวะเนี่ย
แม่พี่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อห่อข้าวประดับดิน
จ้ะห่อข้าวประดับดิน
ห่อข้าวประดับดินแต่ก่อนห่อข้าวสาก
รับดินบอกมันว่าเขาซากปลาดิน
จ้ะ
ห่อข้าวสากคือสอง
ลงไป ได้สองบอก
ข้าวสารสองห่อข้าวประดับดิน
จ้ะแมน
ประดับดิน
ประดับดิน
ครั้งแรกจะเป็นประดับดินต่อไปก็ข้าวสากใช่ไหม
แมน
จ้ะ จะห่อกี่ครั้งนะสามบอกรู้สึกว่า
สอง
สองอ๋อ
อืมสองเทือ
จ้ะ แต่ออกพรรษาก็ไม่ได้ห่อใช่ไหม
ห่อข้าวอ่าประดับดินแล้วก็ ฮะ
ค่ะ ตอนออกพรรษาก็ไม่ได้ห่อเนาะ
เข้าพรรษาออกพรรษาก็ไม่ได้ห่อแบบนี้
ใช่
แต่เราก็
โอ้มีแต่แต่งตัวคนสวยๆทั้งนั้นเลย
แค่ลงวัดเอ้ยเราก็ นานๆที
เนาะแป๊บเดียวเต็มตึ้งแล้ว
แม้นห่อข้าวประดับดินก้นฉากได้ไงเอ้ย
<laughs> เรียกว่าสังฆทาน ภาษากลางเรียกว่าสังฆทานประมาณนี้แหละ ภาษากลางก็ว่าสังฆทานนี่ละ บ้านเฮาแล้วโห่บ่เลยวะ โอ้เขาซากใส่บนเป็นเขาซากมันเขา
ข้าวประดับ
เออ
คนหลาย
เลย
อับ อับคือ
มีลาก็บอกคือว่าคนมีหลายก็ได้หรือว่ามันบันจากกันเด้เนาะ
มันมันมีคนมีหลายแล้วตอนเช้าเขามีทันมา
แมน
วันนี้ก็
เออเอา
ทำเข้าประดับดินเด้อ
ก่อน
<coughs> อายุดีมีอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ นอนรับได้เงินพันนอนผันได้เงินหมื่นนอนตื่นมาได้เงินแสนเงินล้านเด้อความเจ็บเจ้าจะได้ความไข้เจ้าอย่ามีเด้อ
เออ มันไม่ได้กำลังซาดนั่นแหละ
อืม
ซาดน้ำปูนัง
วันนี้พัด
เออผู้เฒ่านังเก้าอี้
คนพัดรวมกันเยอะ
มันยังอยู่ไป นับ
อ๋อแม่คำใสก็มา
วันนี้ก็ทำบุญเข้าประดับดินเด้อ ความเจ็บเจ้าอย่าได้ความไข้เจ้าอย่ามีเด้อนอนรับได้เงินพันนอนผันได้เงินหมื่นนอนตื่นมาได้เงินแสนเงินล้านเด้อความเจ็บเจ้าอย่าได้ความไข้เจ้าอย่ามี
อีโบว้าวมีได้ เอาซาดอยู่วัดมีได้บ่
ชาอยู่วัดบ่แพ้อีได
ค่อยเอาซาดมาอยู่แล้ว
ว่า
ซาดก็ได้เอามาแตะหื้นพุ่นบ่เฮ้ย
เดี๋ยวอยู่วัดได้อยู่คันกลางขึ้นไปเอา
ไหวรถเก้าคือ คือซาดอยู่วัดอยู่บ่เฮ้ย บ่
เออ เก็บชาร์จ
ซาดเพิ่นดอก
มีแม่นหนูกัดหมดแล้วบ่
มันก็ไม่ได้พกมาแล้วมาแต่หื้นสิ
วัดของเราก็สร้างยังไม่เสร็จนะคะ ก็ร่วมแรงร่วมใจค่อยๆทำไปนะคะ ทั้งทาสีทั้งอะไรนะคะ ก็มีชาวบ้านลงมาบ้าง ส่วนมากก็เป็นพระอาจารย์นะคะ ที่ทำเองนะคะ หลักๆเลยนะคะ เพื่อนก็ปีนป่ายขึ้นไปด้านบน นี่โครงกว่าจะได้แต่ละโครงกว่าจะเชื่อมแต่ละชิ้นนะคะ ค่ะ ค่อยๆทำไป นอนไปเอาเก้าอี้มาเสริมอีกแล้ว แม่คำใสแกก็ ไม่ค่อยสบายเนาะ
เบี้ยเพิ่นสิมาแต่งโตแล้ววะ
ค่ะ ก็ฝาก เอฟ ซี นะคะ สนับสนุนสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องของสาวปานกกอกนะคะ ต้องขอขอบคุณมากค่ะ